เมนูแรกที่แนะนำครับเป็นเมนูชามหมูเด้งในชามนี้จะมีชุดรวมหมูนะครับจะเป็นพวกหมูเด้งหมูบะช่อตับไส้รสชาติก็จะออกแนวแบบเปรี้ยวนำแตกต่างจากร้านอื่นตรงที่วัตถุดิบแล้วก็รสชาตินะครับรสชาติเราจะยำชามต่อชามแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยไม่มีการค้างคืน ให้ลูกค้าอิ่มภายใน1ถ้วยที่ลูกค้าสั่งเน้นที่ปริมาณแล้วก็คุณภาพก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเริ่มต้นที่ราคา50 บาทจนถึงแพงสุดคือ150 บาทครับ สวัสดีครับชื่อบอลครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำป.ประเทืองครับ ก่อนจะขายก๋วยเตี๋ยวก็รับราชการมาเกือบ10 ปีแล้วเราก็มาหารายได้เสริมในช่วงนั้นเป็นช่วงที่คิดว่าจะขายอะไรให้คนกินได้ตลอดเราก็เลยเลือกที่ลงก๋วยเตี๋ยวเพราะโดยส่วนตัวเราก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วยก็เลยขายก๋วยเตี๋ยวครับจนปัจจุบันผมก็ลาออกไปแล้ว แรงบันดาลใจในการขายก๋วยเตี๋ยวก็คือคงไม่พ้นการเป็นหนี้ครับหนี้เราเยอะเงินเดือนมันไม่ balance กับหนี้เราก็เลยหาของขายเพิ่มเพื่อที่จะเอามาให้มัน cover กับหนี้ทีนี้พอขายไปขายมารายได้มันเหลือมันเกินเราก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้แหละคือแหล่งรายได้ของเราเราก็ลงมาทำเต็มตัว ช่วงแรกขายดีมากขายดีมากอย่างหมูเด้งปกติผมจะใช้30 โลซึ่งมันเยอะมากๆมันได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆของคนละแวกนี้ครับเนื่องด้วยเราโฆษณาผ่านโซเชียลด้วยมันก็เลยเห็นกว้างขึ้นลูกค้าเห็นเยอะขึ้นก็ตามมาทาน เมนูแรกที่แนะนำครับเป็นเมนูชามหมูเด้งชามหมูเด้งเนี่ยจะเป็นหมูเด้งที่เป็นแผ่นนะครับรีดแล้วก็นำไปต้มแล้วก็เอามาใส่กับถ้วยใหญ่ๆนะครับในชามนี้จะมีชุดรวมหมูนะครับจะเป็นพวกหมูเด้งหมูบะช่อตับไส้รสชาติก็จะออกแนวแบบเปรี้ยวนำ เมนูที่2นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลจัมโบ้เมนูนี้ลูกค้าชอบสั่งเพราะว่าก็ทาน2คนก็อิ่มเมนูนี้จะได้ทั้งหมึกทั้งกุ้งแล้วก็เป็นพวกเครื่องหมูต่างๆ เมนูสุดท้ายนะครับว่าเป็นเมนูขายดีที่สุดก็เป็นเมนูรวมหมูราคาเริ่มต้นที่50 บาทเมนูนี้จะได้ชุดรวมหมูจะเป็นพวกตับสับไส้แล้วก็หมูบะช่อแล้วก็เส้น ร้านก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับแตกต่างจากร้านอื่นตรงที่วัตถุดิบแล้วก็รสชาตินะครับรสชาติเราจะค่อนข้างที่จะยำชามต่อชามแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยไม่มีการค้างคืนถ้าหมดผมก็จะเคลียร์ให้พนักงานเอากลับบ้าน ฝากร้านด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำป.ประเทืองนะครับอยู่ย่านแจ้งวัฒนะ14ตรงเข้ามาจากปากซอยนะครับประมาณ2 กิโลร้านอยู่ขวามือนะครับร้านเปิด 11 โมงตรงถึง 2 ทุ่มตรงของทุกวันนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามได้นะครับ 064-995-0965 ครับขอบคุณมากครับ